สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ พาทุกคนมาเลาะเห็ดนะคะ ตามช่อง YouTube ต่างๆนะคะ เห็ดเผิ้งขมนะคะ แต่ว่าส่วนตัวก็บ่เคยกินหรอกค่ะ ตอนนี้มาฮอดป่ายูคาแล้วค่ะ ทุกคน แต่ว่าบ่รู้ว่าสิมีหรือบ่มีนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง นี่นะคะ ป่ายูคา ป่ายูคานะคะ ทุกคน แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิมีหรือบ่นะคะ แล้วก็บ่เคยหาเห็ดเผิ้งขมนะคะ มาลองลุ้นกันไปนำกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกนกวรรณ แฟมิลี่ แหน่เด้อค่ะ มีบ่พี่น้อง เป็นตามีบ่ เบิ่งซอยกันเด้อ นี่ เดี๋ยวย่างเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ บ่รู้ว่าเขามีหรือบ่เนาะ เห็ดเบื่อ นี่ มันเป็นคูน้ำร่องน้ำนะคะทุกคน
ไปค่ะ เห็ดบ่มี เห็ดบ่มี
<laughs> เห็ดบ่มีค่ะ ฝนเพิ่งกี่ตก เห็ดบ่ทันออกบ่ ย่างเบิ่ง เขาหากันจังไดก็บ่รู้
ไข่ว่าเห็ดไข่ นี่ว่า
เห็ดไข่อะไร เห็ดเบื่อ
เจอเนี่ย เดิน
ยังไม่เจอเลย
เห็ดไม่มีหรอก ยุงกัดแดด
เห็ดอยู่ไส หาเบิ่งเห็ด
นี่เห็ด นี่ นี่ เห็ดเบิด
ย่างไปเรื่อยๆ ก็ยังบ่ทันได้เห็นเห็ดนะคะทุกคน สงสัยบ่ทันได้ออก สงสัยเห็ดบ่ออกเนาะ
ย่างแล้วย่างอีกก็บ่เจอ
<laughs> ไม่มีจ้า ยุงกัดละ ไปค่ะกลับ บ่มีเนาะจ้ะ
เดี๋ยวไปตลาดกันจ้ะ ก็จะมี
เออ เดี๋ยวตลาดคอนยกมีขายเฉย ไป ฝากคลิปไว้ด้วยนะจ๊ะ ป่ายูคาค่ะทุกคน แต่ว่าบ่ทันได้มีเห็ดออก ฝนพรุ่งนี้ตกใส่มา